ตอนนี้กำลังมีมาตรการช็อปลดหย่อนภาษีตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า Easy E-Receipt ให้กับเราๆที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สามารถช็อปสูงสุด ห้าหมื่น บาท แล้วเอาไปลดหย่อนภาษีได้ ใครที่เคยเข้าร่วมโครงการช็อปดีมีคืนของเมื่อต้นปีที่แล้ว อันนี้คล้ายๆกันครับช็อปดีมีคืนเนี่ยตั้งเพดานไว้ที่ สี่หมื่น ส่วนอันนี้ ห้าหมื่น ครับ นอกจากนั้นมาตรการ Easy E-Receipt ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง มาดูกันเป็นข้อๆเลยครับ ข้อแรกนะครับ มาตรการนี้มีระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด ไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้ว สอง คือ e-tax invoice หรือว่า e-receipt ที่สามารถเอามาคำนวณลดหย่อนภาษีได้ ต้องเป็นใบกำกับภาษี หรือใบรับในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้เป็นรูปแบบกระดาษแทนได้ สาม คือเราไม่ต้องเก็บรักษาใบกำกับภาษีตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลจะถูกส่งเข้าไปยังฐานข้อมูลของกรมสรรพากรโดยอัตโนมัติ ตามหมายเลขผู้เสียภาษีของเรา สี่ คือต้องเป็นการซื้อสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่เข้าตามเงื่อนไขมาตรการก็คือ เป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นการเข้าร่วมโครงการ Easy E-Receipt และสามารถออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบในรูปของ e-tax invoice หรือว่า e-receipt ครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ข้อ ห้า ยอด ห้าหมื่น บาทเนี่ยหมายถึงยอดซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ ที่สามารถจะนำเอามาคำนวณลดหย่อนภาษีได้ ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ถ้าเราซื้อสินค้าหรือว่าบริการที่เข้าเงื่อนไขแบบเต็มแม็กเลย ห้าหมื่น บาท คนที่เสียภาษีในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถลดค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ สองพันห้าร้อย บาท คนที่เสียภาษีในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถลดค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ ห้าพัน บาท ส่วนใครที่เสียภาษีในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถลดค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าใครเสียภาษีในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถลดค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ข้อ หก ยอดช็อปตรงนี้จะถูกเอาไปลดหย่อนในการยื่นภาษีตอนปี หกแปด หรือว่าปีหน้านั่นเอง ข้อ เจ็ด สินค้าหรือบริการบางอย่างที่ไม่เข้าเงื่อนไขลดหย่อนภาษีตามมาตรการนี้ มีสุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ การซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ เติมน้ำมัน ก๊าซ หรือว่าจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเน็ต และค่าเบี้ยประกันวินาศภัย พวกนี้ไม่ได้ครับ และข้อ แปด สินค้าหรือบริการที่สามารถซื้อจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมรายการ แล้วนำมาลดหย่อนภาษีตามมาตรการได้ก็อย่างเช่น สินค้า ไอ ที ค่าอาหารในโรงแรม ค่าซ่อมรถ บางคนถามว่าซื้อทองได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นการลดค่ากำเหน็จ แล้วก็แพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวในประเทศ รวมไปถึงสินค้า โอท็อป สินค้าบนแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ที่เข้าร่วมมาตรการครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมสรรพากรและเพจ Marketing ครับ